ครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมน้องปาร์ตี้แมนนะครับกับช่องปาร์ตี้แมนพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วังปลิงแคมป์ทุ่งสงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมา รีวิวบรรยากาศคร่าวๆให้เพื่อนๆได้ รับชมกันก่อนนะครับ เพื่อเพื่อนๆจะ ตัดสินใจที่ว่าจะมากางเต็นท์หรือว่าจะมา camping ที่นี่นะครับ เพื่อประกอบในการตัดสินใจ ว่าบรรยากาศมันจะดีขนาดไหนสถานที่เป็นแบบไหนและการเดินทาง มา ยากหรือง่ายนะครับสำหรับการเดินทางเข้ามาก็รถเก๋งสามารถเข้าถึงนะครับ สบายๆเลยสำหรับ เพื่อนๆที่มีรถ เก๋งที่ว่าเข้ามา camping กันนะครับ และก็ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆที่มีสติกเกอร์กลุ่มหรือว่าสติกเกอร์ทีมนะครับเขาก็จะมาติดกันที่ป้ายนี่ เดี๋ยวของเราก็จะมีนะครับ สติกเกอร์ปาร์ตี้แมน เดี๋ยวเรามาแล้วเราก็จะติดกัน ไว้นะครับเก็บไว้ โอเคครับ เดี๋ยวเรา จะมาติดสติกเกอร์กลุ่มกันนะครับกลุ่มปาร์ตี้แมน ได้ดูว่าครั้งหนึ่งเราได้มาเยี่ยมเยียนที่นี่แล้วนะครับ ของฉันตรงนี้แหละกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็ดูบรรยากาศทั่วไปกันก่อนนะครับ ทางนี้ก็เป็น จุดถ่ายรูปอีกจุดหนึ่งนะครับสำหรับที่วังปลิงนะครับเอาคือว่าส่วนมากเพื่อนๆที่มาก็คือจะจอดรถตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูป ให้ติดรถให้ติด สะพานนี้ไปนะครับ นี่เป็นจุดแรกที่ว่าเพื่อนๆเข้ามาส่วนใหญ่ก็จะมาถ่ายรูปครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ รอบๆที่แคมปิ้งกันครับ โอเคครับ นี่ก็จะเป็น ลานแรกนะครับสำหรับ จุดกางเต็นท์ของที่นี้นะครับ นี่เป็นลานแรก และก็เป็นบรรยากาศก็คือติดแม่น้ำนะครับ ก็ได้เยอะเลยนะครับ ส่วนนี้ก็น่าจะจุได้ประมาณ10เต็นท์ได้ถ้าเกิดว่ามาพร้อมๆกัน และก็บรรยากาศก็อยู่ริมคลองนะครับหันหน้าเข้าหาคลองนั่งชิลๆกับบรรยากาศถือว่า โอเคที่เดียวเลยนะครับ สำหรับโซนนี้โซนแรก และก็ฝั่งตรงข้ามนะครับฝั่งตรงข้ามถนนก็มันจะมีอยู่อีกหนึ่งลานนะครับ ฝั่งตรงข้าม ก็ อาจจะจุได้4 ถึง 5เต็นท์ได้นะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ เราเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ ส่วนในตัวชั้นที่สองนี้ก็จะเป็นเต็นท์ของ เจ้าของแคมป์นะครับ ที่จะไว้ให้เพื่อนๆได้เช่าสำหรับท่านใดที่ว่า ไม่ได้พาเต็นท์มา หรือว่าอยากจะ camping แต่ยังไม่มีโอกาสได้ซื้อเต็นท์ที่นะครับ ก็มาทดลอง แบบนี้ก่อนนะครับ มาเช่าลองดูก่อนว่าเราชอบหรือไม่ชอบ และก็ ค่อยตัดสินใจในการที่ว่าซื้อของใช้ในการ camping นะครับ ก็จะมีทั้งหมดห้าหลังนะครับ ที่เต็นท์เช่าของเจ้าของแคมป์นะครับ โอเค บรรยากาศก็ มุมมองบรรยากาศก็คือ นั่งอยู่ข้างหน้า ชิวๆชมบรรยากาศ น้ำไหลประมาณนี้นะครับ ชิลมากที่นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน จุดตรงอื่นนะครับ เดินขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคครับ ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่พี่เจ้าของเขาแนะนำก็คือสำหรับ โซนบรรยากาศ slow life นะครับ มาเช่า ห้องหรือว่าจะเป็นเต็นท์กระโจมนะครับ ข้างบน แล้วก็มีเป็นประมาณบ้านพักอะครับ สองสามหลัง แล้วก็มีเต็นท์กระโจมสองหลัง สามารถจะมาเช่าชิลๆเอาบรรยากาศได้นะครับ ประมาณนี้ครับ ในโซนข้างบน ครับ เมื่อเช้าพี่ก็บอก เป็นจุดไฮไลท์ของที่นี่นะครับ สำหรับโซนเขาด้านโน้น พี่เขาบอกว่ากลางคืนจะมีแสงทางช้างเผือกนะครับ เป็นกลุ่มดาวแล้วก็เป็นแสงนะครับ สวยสวยมากเห็นว่านะ ผมก็ยังไม่ได้เห็น แต่ว่าเขาว่าตอนเช้า มันจะเป็นแสงดาวแบบที่มีเมฆไหล แสงทางช้างเผือกครับ ไฮไลท์ของที่นี่ครับ โอเคครับ เรามีโซนข้างล่างแล้วก็โซนข้างบนแล้วนะครับ ตรงนี้บรรยากาศถือว่าดีมากนะครับ อยู่กลางหุบเขานะครับ มีทางด้านหน้าก็เป็นเขานะครับ และก็ทางหลังก็เป็นเขาครับ บรรยากาศดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกันครับ สำหรับเพื่อนๆ ไปดูห้องน้ำกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ส่วนใหญ่เวลามาแคมปิ้ง จะมีปัญหากังวลเรื่องห้องน้ำนะครับ ว่ามันจะสะดวกสบายแค่ไหนนะครับ เดินขึ้นมาข้างบนเลยนิดนึง ที่นี่ที่วังปลิงนี่ก็จะมีห้องน้ำให้สำหรับเพื่อนๆชาวแคมป์สี่ห้องนะครับ และก็มีอ่างล้างจานให้เรียบร้อยนะครับ ถือว่าเป็นดีมาก บางทีบางท่านทำกับข้าวอะไรนะ เขาจะได้มีที่จานล้างอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันภายใน ห้องน้ำก็สะอาดดีนะครับ โอ้ ถือว่าสะอาด ใช้ได้สำหรับพวกแคมปิ้งทั้งหลาย และก็เป็นห้องน้ำชักโครกนะครับ ในส่วนของอาบน้ำก็จะมีฝักบัวให้ด้วย โอ้ ถือว่าดีมาก มีทั้งห้องน้ำและอาบน้ำในตัวนะ ถือว่าดีมาก โอเคเลยสำหรับจุดนี้ครับ เป็นห้องน้ำสี่ห้องนะครับ โอเค ฟีลเหมือนๆกันหมด โอเค เดี๋ยวเราไปดูลานกางเต็นท์อีกหนึ่งที่ที่พี่ๆเขาแนะนำนะครับ อ๋อสำหรับสิ่งที่ลืมบอกก็คือ มันจะมีร้านค้านะครับร้านอาหารตามสั่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ทำอาหารหรือว่าจะมาพักท้องไว้ที่นี่นะครับ ก็จะมีอาหารตามสั่งตลอดนะครับ ตอนเช้าก็จะประมาณ8 โมงครับที่เขาจะอยู่แล้ว แล้วก็สามารถสั่งของกินได้ตลอดนะครับ นี่นะครับ อยู่ระหว่างลานกางเต็นท์ที่หนึ่งกับลานกางเต็นท์ที่อยู่ระหว่างลานกางเต็นท์ที่หนึ่งฝั่งโน้นแล้วก็ลานกางเต็นท์ที่สองนะครับ อยู่ระหว่างกลาง โอเคครับ ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ ที่วังปลิงนะครับสำหรับที่แคมป์จุด camping วังปลิงนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลานนะครับ มีไฟฟ้าให้เหมือนกับจุดแรกนะครับ ท่านใดที่ว่าพาเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่าได้เอาปลั๊กพ่วงมาเสียบได้นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศรอบๆครับ ไอโซนนี้ก็ติดริมน้ำเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเป็นลานกว้างมาก ตรงจุดตรงนี้ก็จะโจะเต็นท์ได้ที่ประมาณ10 ถึง 50เต็นท์ได้นะครับ ตามที่พี่เขาบอก เป็นลานกว้างมาก ตรงจุดพ่วงปลั๊กไฟก็จะมีนะครับสำหรับลานที่สองโอเคครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูห้องน้ำกันครับ ถือว่าเป็นโซนที่ยาวมากนะครับ ติดริมน้ำตลอดเลยนะครับ ติดริมน้ำไปตลอดเลย ติดริมน้ำตลอดแนวนะครับ เดี๋ยวเราไปชมห้องน้ำกัน จุดที่สองก็จะมีห้องน้ำสี่ห้องเหมือนกันนะครับ มีจุดล้างจานไว้ให้เรียบร้อยมีอ่างล้างหน้า เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ก็ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะครับ ห้องน้ำเป็นโถนั่งนะครับ แล้วก็มีฝักบัวให้อาบน้ำเรียบร้อยนะครับถือว่า ดีมากๆได้ทั้งอาบน้ำได้ทั้ง ห้องน้ำนะครับ โอเค เป็นลานกว้าง และก็อีกฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับซึ่งตอนนี้กำลัง ทำอยู่ผีเขาบอกว่าใกล้จะเสร็จแล้ว นู่นนะครับด้านหลังจะเป็นร้านกาแฟนะครับ ที่เขา กำลัง ทำอยู่นะครับเกือบจะเสร็จแล้วแล้วก็มี จุดพ่วงปลั๊ก ไฟฟ้าอีกหนึ่งจุดนะครับตรงนี้สำหรับลานที่ เพื่อนๆที่มาจากกางเต็นท์นั้นส่วนนี้นะครับ โอเค โอเคครับ กับการรีวิว จุดกางเต็นท์วังปริงแคมป์ทุ่งสงนะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสรุปโดยรวมนะครับกับ จุดกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ทางมานะครับ รถยนต์ รถเก๋งสามารถเข้าได้ถึงที่ครับมาจอด ในลานได้เลย เรื่องห้องน้ำห้องท่า ที่เพื่อนๆเห็นกันไปก็ถือว่าสะอาดโอเคพอสมควร ถือว่าดีเลยและสำหรับชาวแคมป์ที่ว่า เราเดินทาง camping กันทั่วไป บรรยากาศโดยรวม เป็นลานกางเต็นท์ที่ติด ลำคลองตลอดแนวนะครับถือว่าเป็น จุดกางเต็นท์ที่ บรรยากาศดีมากๆแล้วก็ อยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าด้านหน้าหรือว่าด้านหลังนะครับเป็นหุบเขาลงมาแล้วก็บรรยากาศดีร่มรื่นลมพัดตลอด และก็ จุดที่3ก็คือมีไฟฟ้าให้ใช้ได้ตลอดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ว่า พาอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าต่อพ่วงต่างๆนะครับก็ สามารถ เอามาใช้ได้ครับในแคมป์ของเรา โอเคก็ สรุป ว่า ประทับใจครับที่นี่ ถ้าเพื่อนๆได้ดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เดี๋ยวเราจะไปรีวิวสถานที่อื่นๆอีก และก็มีสถานที่ใดที่เพื่อนๆแนะนำคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ได้เลยครับก็สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาต ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศโดยรวมกันอีกทีครับ